สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับเดี๋ยวก่อนอื่นครูขอถอดแมสก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมา นำเสนอ 5 ท่า warm up ในกีฬาว่ายน้ำกันครับท่าแรกคือข้อเท้านะครับ ข้อเท้าทำไงดูนะครับ ยกส้นเท้าขึ้นมา ทำแบบนี้ 10 ครั้งครับเริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบท่าแรกนะท่าที่ 2 คือสะโพกนะครับ บิดสะโพก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 3 คือหัวไหล่ ดูนะครับ ยกหัวไหล่ขึ้นอย่างนี้นะครับ 10 ครั้งเหมือนเดิมเลยคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 4 คือการหมุนแขนนะครับดูเห็นไหมหมุนไปข้างหน้านะครับอันนี้ 10 ครั้งเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราหมุนไปข้างหน้าใช่ไหมคราวนี้เราหมุนหลังครับหมุนกลับหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นคอ เงยหน้าขึ้นลงครับ 10 ครั้งเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอเราขึ้นลงเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราจะหันซ้ายหันขวาในคอนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะครับกับ 5 ท่า warm up ก่อนที่เราจะลงสระว่ายน้ำกัน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาสอนอะไรไปติดตามชมกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ